เอาปลาดึงด้วยครับผมวัดครับนี่เลยอยู่แล้วครับผม โอ้อยู่แล้วครับลงปุ๊บกินเลยครับของติโดนวิทย์ไอติปิดแม่กินเอาแล้วครับของน้องเขาคัน14 ฟุตปลากินแล้วนี่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ4 ขีดได้โอ้ใหญ่อยู่น้อยกลืนเลย โอ้ของน้อยตะมะใหญ่โอ้ โอ้ ตะมะครับผม <laughs> ตะมะสวยเลยครับ ตะมะครับผ่านเลย นี่ตอนครับ สวัสดีครับ บ่าย 3:30เกือบ 4 โมงแล้วครับ วันนี้มาตกปลาหาด บ่อดานกับหาดในไร่นะครับตรงนี้มันอยู่กึ่งกลางนะครับนุ่นหินลุมพุกครับมาหลายครั้งแล้วครับ หมายนี้แต่ว่าเจอแต่ปลาเล็กๆครับวันนี้ลองมาดูอีกทีครับผมเอาเหยื่อกุ้งมาครับ ฝนตั้งเขามาแล้ว วันนี้ลมตะวันออกล่องนะครับคลื่นเลยเรียบหน่อยครับปกติมานี่เป็นลมตะวันตกครับคลื่นสูงมาก ตอนนี้คลื่นเริ่มจะเบาลงแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวจะไปตกข้างหน้านู่นครับ ยังไม่ตอดหรือ น้ำใสแวววับเลย ถึงหินไหมอ่ะน้อย ไม่ถึงเหรอ ไกลเหรอ ของพี่น่าจะตีลงบนหินตีถึงหินไหมอ่ะ
มาฮิตเลย
โอเคช่วย
คุณเกะกะมา
มา เกะกะเลย คัน14 ฟุตนั้นไม่ได้ปลาถือ
ไอเดีย
ไหนต้องได้วันนี้
ไว้ว่าเราบาดเจ็บ
คัน14 ฟุตยังไม่ได้ปลาทีอ่ะน้อย
ไม่เดี๋ยว
ได้วันนี้ใช่ไหม
ยัน
ไม่
ผมไม่พ้นหลัง
ถ้าไม่คลองก็ปลาแล้วว่าลงบนหินเลยเจ้าวะ
ได้มายิ้มเลย
ใช่ไหมของโก โอ้มันไหลไอ้นี่ น้ำไหลไปทางนู้นน้ำไหลไปทางนู่นนะ น้ำมันไหลไปทางขวามือนี่ โอ้ปลาตอด ปลาตอดแล้วผมปลาตอดโอ้ดึงแล้วน้อย ปลาดึง
เดี๋ยวกุ้งมา
เสื้อกุ้งไง
เขาเหยียบปลา
ปลาตอดนะครับเมื่อกี้ดึงเลยครับ แสดงมันลง ถึงหินพอดี ทำไมสายพี่มันไปเรื่อยน้อยปลามันคาบไปเหรอ นี่มันเบาวิวเลยอะเอาปลาดึงด้วยครับผมวัดครับนี่เลยอยู่แล้วครับผม โอ้อยู่แล้วครับลงปุ๊บกินเลยครับ เนี่ยเพราะว่าแล้วทำไมสายมัน ไม่นั่นอยู่ครับผม
ว่าเลยต้องเอาเหยื่อกุ้งเหยื่อกุ้ง
อยู
ไม่ไหวเหยื่อปลาไม่กิน่
ครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรตัวดำๆ
โอ้
อะไรวะ โอ้เก๋าสายฟ้าตัวใหญ่ <laughs> เก๋าสายฟ้าตัวใหญ่เลยครับ ป้าไปแล้ว เก๋าสายฟ้าตัวสวยนะครับตัวนี้4 นิ้วได้ครับสวยครับสวย สวยเลยครับ ตัวใหญ่นะ โอ้ของติโดนวิทย์ไอติปิดแม่กิดเอาแล้วครับของน้องเขาคัน14 ฟุตปลากินแล้วเรากำลังเก็บเก๋าสายฟ้าจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ได้แล้วน้องโยมานิดเลยเดี๋ยวเราไปเสียแล้ว โดนลอย
ลอยมาเลยนู้
เก๋าสายฟ้าเนี่ยแล้วเหรอเดินลงไปได้แล้วเดินลงไปได้ มาแล้วครับตัวที่สอง
เรามาถึงปลาตัวที่สองได้แล้ว
ตัวที่สองปลาเก๋าสายฟ้า มันดำๆอีกอ่ะพี่ก็ดูดำๆอีกอ่ะ
น่าเปลี่ยนเหรอ
นักแต่ดำๆโอ้ไม่ดำเว้ยก้าวเว้ย เฮ้ยช่วยเว้ยหัวเคียนแน่เลย หัวเคียนเอาไปตามะตามะตามะ <laughs> ตามะตัวสวยเลยครับ
สวยเลยค่ะ
น้อยกูปลดล็อกแล้ว
<laughs> ลื่นเลย นี่ตามะครับของติเขา
สวยเลยนะคะ
ตัวสวยนะครับ14 ฟุตทำงานแล้ว <laughs> หัวเราะเลยเจ้าของคัน <laughs> อ่ะต่อไปครับ เจ้าของคันโคตรดีใจเลย <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้ปลาดีบอก ดึงคันโกงเลยอ่ะน้อย <laughs> กลืนเลยอ่ะ อ้าวยังปลดไม่ออกอีก <laughs> กลืนใช่ไหม
ลื่นเหมือน
ก็ตัวเป็นโลอ่ะ
กันตัวเป็นโลก็คำนับทะเลเลยดิ
เรียกแปลนะเรียกแปลนะ
ปลามันคำนับทะเลเลย คันเบ็ด ปลาตอดอีกแล้ว ปลาตอดอีกแล้วครับ ตอดครับตอดตอดตอดแล้วน้อย
วิ่งให้เลยเออนั่นแหละ
14 ฟุตไปของเราปลาตอด ของพี่ปลาตอดอ่ะ น่าจะเหยื่อหมดครับปลาตอดเบาๆนะครับ ตอดจ้องที มัดแล้วท่า
เปลี่ยนไหมกุ้ง
ช่วยแกหน่อย ช่วยแกหน่อย เฮ้ยปลาดึงครับผมเฮ้ย เหมือนปลาดึงเลยครับเพื่อนปลาดึงเลย เดี๋ยววัดดูครับผมตอดเบาๆแล้วเหมือนปลาดึงครับวัดครับนี่เนี่ยอยู่ไหม พี่หนึ่งปลา โอ้ปลาครับปลาอีกแล้วโอ้ปลาอีกแล้วครับเมื่อกี้ตอดอยู่นะครับนี่ปลาอีกแล้วครับผม เก๋าเหลา เก๋าเหลา ใช่ไหม โอ้เก๋าสายฟ้าอีกแล้วครับตัวที่สองครับผม ของเรานี่หมานเก๋าสายฟ้าจริง
เล็กเลยนะคะไซส์
แต่เด็กตีทุฟ้าไล่เลยนะ
ตัวสวยอีกแล้วครับ นี่ ติดสาลายมาด้วย นี่ครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับขนาดเกือบ5 โมงแล้วนะครับร้อนแบบหน้ามืดเลยครับเมื่อกี้ตาไปมองพระอาทิตย์พอดีครับต้องมานั่งหลบร้อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ไม่ไหวครับขนาด5 โมงยังร้อนจริงๆครับ เดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตกสักหน่อยครับ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม น้อยโดนปลาแล้ว โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับนุ่น มายังมาแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตะมะเหรอ โอ้โหน้อยโดนตะมะตัวใหญ่ครับผม ได้แล้วในที่สุดก็เอาจนได้ ขอตะมะตัวสวยอยู่ครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ4 ขีดได้โอ้ใหญ่อยู่น้อยกลืนเลย โอ้ของน้อยตะมะใหญ่โอ้
ติดกอง
ใหญ่อยู่ครับผมป้าไปแล้วโอเค ตอนนี้ผมเดินมาซ้ายเรื่อยๆอีกแล้วครับ จะตีตรง แถวต้นมะพร้าวนี่ดูครับมันน่าจะเป็นช่องว่างของหินครับน่าจะตีได้ไกลหน่อยนะครับ ตอนนี้ย้ายมาตรงต้นมะพร้าวเลยครับนี่ ลองดูครับผมเดินมาทางซ้ายเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ นะครับ ซ้ายอย่างเดียว ซ้ายก็เงียบขวาก็เงียบดิ เกี่ยวอีกเหรอ โอ้ปลาครับวัดครับนี่ปลาครับผม ปลาครับ โอ้ปลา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  อีกแล้วเหมือนเดิมครับเราสายฟ้าแต่ตัวนี้ใหญ่หน่อย โอ้ย ตัวที่สาม อะไรกันนี่ โอ้ เจอแต่เก๋าสายฟ้าจริงๆครับตัวนี้เก็บนะครับ ปลาเว้ย ตอดตอดตอด โอ้ปลาตอดนะผม มันตอดอะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ปลาตอดไปทีนึงครับสายย้อนมาแล้วครับเนี่ย ปลาตอดนะครับเมื่อกี้ บึบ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 เลยอยู่ไหมเนี่ยดึงครับผมโอ้ปลาดึงครับวัดครับวัด โอ้ปลาจริงด้วยครับผม <laughs> ปลามันตอดนะครับเมื่อกี้ ปลาไรแล้วนี่ มันดึงเนี่ยเมื่อกี้ ปลาอย่าบอกเป็นเก๋าสายฟ้าอีกนะ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ปลาอะไรไม่รู้ครับโอ้กดอยู่ครับผม โอ้ ตะมะครับผม <laughs> ตะมะสวยเลยครับ ตะมะครับผ่านเลย นี่ตอนค่ำครับผม
นะได้จริง
ตะมะครับตัวนี้ โอ้ขนาดนี้ครับนี่ตะมะเฉยเลยครับตะมะครับตะมะ
นี่
กินตรงนี้เดี๋ยวเฉือ
กินครับว่ามันหินเรานี่
ครับมาแต่ว่ามันลงบนทรายเลยเดี๋ยว นี่ตะมะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใจได้อยู่ครับพอได้แกงส้ม
กี่ขีดได้ละ
สัก3 ขีดได้ครับ
ขีดได้แล้ว
3 ขีดได้3 ขีดได้ครับตัวนี้ นายฟิต โอ้นายฟิต